สวัสดีค่ะ เรามาดูสภาพถนนเส้นทางนะคะ ผ่านชุมชนโคกอีโด่ยค่ะ ก็เป็นตลาดชุมชนนะคะ ขายอาหารป่าแล้วก็ขายของฝากค่ะ จุดนี้เส้นทางสวยงามนะคะ สภาพถนนเลนกว้างมากโดยเฉพาะบริเวณตลาด สะดวกที่จะแวะจอดพักรถซื้อของแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ หลังจากซื้อของแวะพักเรียบร้อยแล้วนะคะ การขับรถต่อไปเราจะผ่านช่องเขาตะโกค่ะ เป็นภูเขานะคะ แล้วก็เลนเนี่ยเป็นเลนเดียววิ่งสวนทางกันนะคะ ค่อนข้างจะอันตรายค่ะ เท่าที่ติดตามนะคะ เส้นนี้ค่อนข้างที่จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะ อาจจะบรรทุกหนักสภาพรถไม่ดีนะคะ รถเสียนะคะ ก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนเดินทางมาถึงที่นี่นะคะ ให้วางแผนการเดินทางล่วงหน้า แล้วก็เข้าเพจที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามนิดหนึ่งว่ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็ยอมรับว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยจริงๆนะคะ บางทีเราจะต้องรอประมาณ1หรือ2ชั่วโมงนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่สภาพอากาศไม่ดีนะคะ ฝนตกถนนลื่นประมาณนี้นะคะ จุดนี้ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นจุดพักรถบรรทุกค่ะ ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นเขาขึ้นเขาช่องตะโกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำคลิปมาฝากช่วงหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ